แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุว่าจะเรียกสอบการตรวจสอบวุฒิการศึกษาซึ่งตอนนี้กกต.ยังไม่มีการเรียกเพิ่มเติมและได้ชี้แจงข้อมูลไปแล้วในเรื่องนี้หากมีการเรียกสอบเพิ่มก็พร้อมที่จะนำพยานหลักฐานไปชี้แจงสำหรับข้อกล่าวหาฝ่าฝืนมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บหนึ่งและมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วงเล็บสี่ แพทย์หญิงเกศกมลยืนยันว่าไม่ได้กังวลและมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมพร้อมขอกำลังใจจากประชาชนด้วยส่วนข้อสงสัยเรื่องการฮั้วและการฟอกเงินในกลุ่มสวแพทย์หญิงเกศกมลยืนยันว่าไม่มีสิ่งผิดปกติหรือผิดกฎหมายในกลุ่มของตนทุกคนมาทำหน้าที่ตามกระบวนการของกฎหมายขณะที่กรณียื่นร้องปปช.ของสวกว่าหนึ่งร้อยคนเพื่อเอาผิดพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมประเด็นนี้แพทย์หญิงเกศกมลบอกว่าก็คงต้องรอดูผลการดำเนินการและยืนยันว่าสวเองก็ทำตามกระบวนการของกฎหมายและก็ยินดีให้ตรวจสอบ